จะพาถอดเกล็ดปลาลูดปื๊ดลูดปื๊ดนะคะ ตัวนี้ก้างออกเองเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ด คันเฮาสิก้อย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อวานนี่ไปตกปลาตกปลามาผัดตอนตกมันล้มเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้อัดให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าสิพามาเลาะก้างก้างปลาเฮาสิเฮ็ดปลาหวานเฮาสิเฮ็ดปลาหวานแล้วก็อันนี้สิเฮ็ดตากแดดเฮ็ดแดดเดียวเนื้อนุ่มๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทอดกรอบๆพี่น้องค่ะ กินปลาจ้ะกินปลาเดี๋ยวเฮาสิมาเลาะก้างเดี๋ยวจะมาสอนวิธีเลาะก้างเลาะยังไงเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาพี่น้องค่ะ มาไปเลาะก้างกับยายตาพาเลาะ Channel เลยจ้า เลาะก้าง เลาะก้างปลายายตาสิบ่ค่อยใช้มีดแล้วค่ะแล้วก็ปลาชนิดนี้ เลาะก้างง่ายเนาะพี่น้องค่ะ ก้างเลาะง่ายยายตาก็สิใช้มือเลยค่ะ ใช้มือเลาะเนาะค่ะเนาะ ใช้มือเลาะเลยจ้า เห็นบ่คะ นี่ก้างก้างเขาเจ้าก็สิแล่นออกมานำกันจั่งซี้เลยเราดึงออก ดึงออก แล้วก็สิเป็นเฮ็ดปลาหวานหมักเฮ็ดปลาหวานค่ะ ทอดตกมาใหม่ๆทอดก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทอดแบบทอดบ่ต้องกรอบนะแล้วก้างก็ดึงออกง่ายนี่เห็นไหม ทอดบ่ต้องกรอบตอนตกมาใหม่ๆนี่โอ้ย ทอดกินเล่นทอดกินกับแจ่ว สุดยอด เขาดึง ดึงสิค่ะ เห็นบ่เนาะแดดก็ส่องส่องเลย ก้างสิออกมาเป็นแผงเลยค่ะ บอกคุณนุ้ย คุณนุ้ยแล้วมักกินปลาแห้งปลาหวานเนาะ บอกให้เราเฮ็ด เราก็เฮ็ด อุ้ยอร่อยคุณเพื่อนพะนะ แซ่บสำหรับคนมักกินสำหรับว่า เพิ่นมักเฮ็ดกะจิกกะจอกต่อทางนั้น นี่ก้างออกมาเป็นแผงเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก้าง ตัดหัวแต่เมื่อคืนนี่ตัดหัวแล้วเลยใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดบ่ทันค่ะ เพราะว่า หลานต้องไปโรงเรียนมื้อนี้ก็เลยต้องพานอนแต่วัน เดี๋ยวปสิว่ายายตาคือเฮ็ดง่ายแท้เอามือเลาะไปนำข้างก้างนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมา อบ ใส่นิ้วโป้ดันข้างก้างค่ะ ยายตาสิกินปลานี่แล้วก็ปลาซาบะเนาะค่ะเนาะ เสียง <laughs> เสียงเป็นหวัดค่ะ อันน่ะ สิกินปลาสดคือปลา ปลาซิ่นนี่กับปลาซาบะ ปลาตะเพียนยายตาสิบ่กินสดเนาะค่ะก้างมันหลายแล้วก็ก้างแข็งปลาตัวนี้ก้างหลายแต่ก้างบ่แข็งนะคะ ก้างเยอะแต่ก้างไม่แข็ง ปลาตะเพียนยายตาสิบ่กินสด เป็นคนบ่มักกินปลาตะเพียนสดตั้งแต่ใด เฮ็ดแต่ปลาแดกค่ะ ทำแต่ปลาแดกเพราะว่าก้างหลายก้างแข็งนำ ความรู้สึกของยายตานะ แต่ว่าตัวนี้ก้างหลายก็จริงแต่ก้างไม่แข็งนะคะ เรา ทอดเสร็จแล้วเราก็ รูดปื๊ดรูดปื๊ดก้างก็ออกมาเป็นพวงเลยค่ะ ก้างก็ออกมาเป็นพวงคือกันแล้วก็เราเฮ็ดสดๆนี่ ก้างจะออกมาเป็นพวงเลยจ้า มาเด้อค่ะมาเด้อ มาเฮ็ดปลาซอยกัน ได้สองร้อยกว่าตัว ได้สองร้อยกว่าค่ะ ไป บ่โดนน้ำเพราะว่าปลาอันน่ะ มาช่วงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนี่ล่ะแล้วก็ พักไปก็เลยกลับมาบ้านค่ะ สิ บ่ได้บอกวิธีคุณนุ้ยเด้บ่ฮู้ว่าเลาเฮ็ดจั่งใด เลาสิห่าหัวอีกอยู่ <laughs> แต่ห่าบ่เป็นดอกผู้นี้ <laughs> มีแต่หัวขวัญโอ้ย คุณเพื่อนไม่บอกฉันมีแต่ว่าซี้แหละ ง่ายดีบ่ต้อง บ่ได้ย้านมีดมาส่วยมือค่ะ พี่น้องค่ะ เฮามักกินเนาะ เฮาก็ต้อง สรรหา ก้อยเด้อ หั้นแม่นก้อยนี่ คุณนายพาเอาสากรีดเอาเลย <laughs> ก้อยเหนียวตุ้ยตุ้ยเด้อค่ะเด้อ เนื้อนี่เหนียวดีเป็นตาหน่าย อือ เดี๋ยวเลาะแล้วแล้วจั่งมาล้างอีกเที่ยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ซัดๆอีกจักสองโตเนาะค่ะเนาะ เราจั่งมา เบิ่งตอนแล้วค่ะว่าเรา ไม่ได้ยากเลยจ้า ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนี่สิเฮ็ดแต่ปลาแดกค่ะ เฮ็ดปลาแดกกินอยู่แต่ว่าให้มากินสดสดสิยายตาบ่กินมันก้างแข็ง ก้างแข็งก้างหลาย ก้างก็พอๆกันล่ะกับปลาตัวนี้ แต่ว่าปลาตัวนี้มันก้าง เอ่อ มันก้างอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ก้างอ่อน ก้างอ่อนมาก สิเลาะให้เบิ่ง ซัดซัด จะพาถอดเกล็ดปลาลูดปื๊ดลูดปื๊ดนะคะ ตัวนี้ก้างออกเองเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ด คันเราสิก้อยเราก็ เราสิก้อยเราก็ อั่น รูดจั่งซี้แล้วก็ปั่นนะคะ รูดก้างออกแล้วก็เอามาปั่น รูดก้างออกแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็มาตำใส่ข้าวคั่วพริกป่น โอ้ แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนร้อนตุ้ยบัดนี้ สุดยอด สำหรับคนชอบอาหารอีสานบ้านนอกบ้านนอก ยายตาก็บ่ค่อยกินผักกินหยังอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ สิบ่ค่อยกินผัก สังเกตว่าผักคะนงคะน้าหรือผักอิหยังยายตานี่ ยามเฮ็ดกับข้าวยายตาบ่มีเด้อค่ะ ไม่มีเลย นั่น เรียบร้อยจ้า หากินผักธรรมชาติ เป็นไปร้านอันน่ะก็บ่ค่อยซื้อมากินเด้อค่ะ ผักพวก แดดดีดีมื้อนี้ โอ๊ย หลุดมือ อันนี้เราก็สิมาปั่นไว้เนาะค่ะเนาะ ปั่นไว้ตะก้อย ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเอาออกมา ตามสูตรฝรั่งคุณนายเราเคยบอก <laughs> ก้อย ก้อยสุก ก้อยดิบ ก้อยเหนียว ใส่น้ำต้มค่อยหยอดเนาะค่ะเนาะ ก้อยหรือผัดกะเพราหรือหยังก็ได้ เราปั่นไว้ แต่ไว้แต่ปรุงอาหารเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนปั่นสิบ่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเสียงมันดังค่ะ จะบ่ให้เบิ่งให้เบิ่งอยู่คำหนึ่ง <laughs> คิดว่าได้ที่ละค่ะ เนื้อล้วนๆนะคะ เดี๋ยวจะชุดใหม่มาลงปั่น เราเฮ็ด เอ่อ ทอดมันก็ได้ หรือว่าสิเฮ็ดลูกชิ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเหนียว ความเหนียวนี่คล้ายๆปลาตองบ้านเราเลยค่ะ เหมือนปลาตอง คือเนื้อปลาตอง เหนียวตุ้ยๆเลยพี่น้องค่ะ คันไปใส่ปั่นเครื่องใหญ่ปั่นก็สิเฮ็ดเป็นลูกชิ้นหรือเฮ็ดทอดมันก็ได้ค่ะ แต่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พอเรามาปั่นมานั่นมานี่ออกแล้วมันก็บ่ได้หลายเด้อค่ะ เพราะว่าเราเอาก้างเอาหยังออกแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็สิ อันนี้ประมาณห้าสิบตัว มันก็บ่ได้ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันก็สิประมาณส่ำนี้ค่ะ นี่คือหมักแล้วเด้อค่ะเด้อ หมักแล้วสิเฮ็ดปลาหวาน ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หลาย สูตรตามใจปากคือเก่า สำหรับยายตาไม่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลาย แต่ยายตาสิใส่ อ่า น้ำตาลปี๊บหลายกว่าน้ำตาลทรายเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเขาเจ้าสิหวานแบบละมุนลิ้นเนาะค่ะเนาะ บ่หวานปี๊ดคือน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายยายตาก็ใส่อยู่แต่หั้นบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ผู้ใดกินชูรสก็ใส่ชูรสนำก็ได้จ้า หมักไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาอบเนาะค่ะเนาะ เอาอบบ้านเราก็ตากเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราแดดดี ใส่แนวตากกันแมงวันเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันหน้าร้อนแล้วแมงวันหลาย ยายตาก็เทิงแมวเทิงหยังเนาะค่ะ อบเอาดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ยายตาสิใส่พริกไทยหลายแหน่ เพราะว่ายายตามักกินพริกไทย แต่ว่าคันเป็นปลาแห้งแล้วยายตากินบ่ได้ เพราะว่ายายตาแพ้ อันนี้เราก็สิทอดมันเนาะค่ะเนาะ ปั่นใส่เครื่องใส่ เอ่อ เกลือใส่ชูรสใส่ใบมะกรูดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเอามาเป็นเฮ็ดเป็นทอดมันค่ะ พี่น้องค่ะ ทอดมันไว้กินกับข้าวกินเล่น กินเป็นกับแกล้มผู้ใดกิน อิหยังก็กินไปตามถนัดเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า ทอดมันเฮา ทอดมันเฮา <laughs> บ่ทันทอดอยู่ เดี๋ยวสิเอาปลาไปอบก่อนแล้วจั่งสิมาทอดเนาะค่ะ หรือสิทอดตั้งไฟไว้แล้วก็สิอบปลา เอาปลาใส่ตะแกรงอบไปนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ทำสิบอย่างรวดเดียวจบจ้ะ เอาเฮ็ดปลาแล้วแล้วก็เฮ็ดขนมปังอบขนมปังแล้วแล้วค่ะ อันนี้ขนมปังปอนเด้อค่ะเด้อ ทันได้เย็นของก็เอาออกจากตู้ อันนี้ก็สิเฮ็ดขนมปังอีกต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้แต่กินค่ะ แต่สิบ่ตีพิมพ์มื้อนี้ สิเอ่อ สิหมักแป้ง หมักแป้งแล้วแล้วก็ สิหมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มื้ออื่นจั่งสิขึ้นรูปค่ะ พี่น้องค่ะ จะได้กินร้อนๆทุกวันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ให้มันเซาร้อนแล้วสิมาเทแล้วก็ปาดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะมาเทกันจ้า บึ้ม อืม สีสวย อุ้ย คือนุ่มแท้ นุ่มแท้ ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ นึกว่า อ้าว นุ่มมาก นุ่มมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นุ่มมาก นุ่มมากค่ะ นุ่มมาก อุ๊ย นุ่ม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  เดี๋ยว สีไข่เบิ่งบัดนี้ อ่า นุ่มฟู สุก เสมอ สูตร บ่ต้องนวดนะคะนะ ไม่ต้องใช้เครื่องนวด นวดมือง่ายๆ อุ้ย นุ่มนุ่มนุ่ม น่ากินมาก น่ากินมาก นุ่มมาก นุ่มมากจ้ะ อุ้ย อืม แซ่บ เหนียวนุ่ม แซ่บค่ะ แซ่บ ค่ะเลยจ้าคำหนึ่งแซ่บเลยค่ะ นุ่ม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  ภูมิใจ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคน สวัสดีค่ะ